ชิปสวัสดีครับเพื่อนๆนะผมวันนี้คือไม่มีอะไรมากนะเราจะไปช้อปปิ้งกันนะครับผมเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว จะช้อปปิ้งกันร้านหนึ่งนะ เป็นร้านแบบแนว street นะไปขายของพวกรองเท้าเสื้อผ้าเงี้ยผมจะไปจัดรองเท้าสักคู่นะที่คลิปแรกอยากได้รองเท้าแบบ Air Jordan อะไรเงี้ยชิคาโก้ ถ้าไม่มีนะผมไม่เห็นเขาลงแบบโพสต์ไว้ถ้าไม่มีผมว่าจะจัดแบบ เสื้อผ้า แบรนด์ sportswear ระดับตำนานนะอายุอานามเนี่ยเกือบจะ100 ปีแล้วนะครับนั่นคือแบรนด์แชมเปี้ยน
Wow.
โอเคเราจะไปลุยเลยว่าเราจะได้อะไรบ้างนะไป คือว่ารถติดมากเลยนะครับผม คือลดราคารองเท้าลดราคา เขาบอกว่าร้านเขาเปิดเที่ยง ปิด 4 ทุ่มหรือเปล่าหรือเที่ยงคืนไม่แน่ใจนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ถึงเลยนะครึ่งทางยังไม่ถึงเลยนะฮะ จะทันชาวบ้านชาวช่องเขาไหมนี่ โอ้ย โอ้หลุมว้าบเขาให้หนึ่งหลุมสองหลุม ที่จอดรถก็หายาก ลุงนี้นั่งรถเมล์ดีกว่ากู รถจะแดกกูไปไหมเนี่ย ไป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  ต้องได้ต้องโดนมันเนี้ย ใส่แตะมาเลยนะฮะเราเพื่อมาเอารองเท้าผ้าใบที่นี่
เชด
ไปไปเดินข้างในดีกว่า เฮ้ยย่าร้านเปิดพอดีเลยฮะ สวาป สวาปอ่านถูกเปล่าวะเนี่ย
ว้าว
เนี่ยครับโหลดราคาหนักมากดูวุ่นวายกันมากครับตอนนี้โอ้โห ผมแบบถ่ายไม่สะดวกเลยนะได้แต่อย่างเงี้ยแหละ โอ้โหนี่นะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่า Rasta Cat นะถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ Rasta Cat กำไลข้อมือครับที่เหมือนกับเชือกรองเท้าโอ้โหนี่ฮะ รถบาน อันนี้เสื้อผ้าโอ้โหผม ไม่จะถ่ายไม่สะดวกเดินก็ไม่สะดวกนะครับตอนนี้ อุตส่าห์มาไวแล้วเนี่ย โอ้โห ไอเราจะไปเดินดูแชมเปี้ยนนะจุดมุ่งหมายของเราแชมเปี้ยนนะกับรองเท้าเดี๋ยวรองเท้าไว้ทีหลังก่อน ผมไม่เห็นรองเท้าไม่น่าจะมาลดแน่นอนเลยแต่ต้องไปถามพี่เขาเวลาที่หลังนะ เดี๋ยวเราดูเสื้อผ้าก่อนนะ โอ้ย ขอดูขออภัยแล้วว่าเวียนหัวนี่ผมขออภัยนะครับ นี่ครับแชมเปี้ยนเนี่ยสีน้ำเงินนะ นั่นนะพี่เขาเลือกอยู่ ไม่อยากเห็นหน้าเขาเดี๋ยว อันนี้นี่ เดี๋ยวเราจะเดินไปถามพี่เขาหน่อยดีกว่าว่ามีรองเท้ามาขายไหมดีกว่านะจบๆไปไม่ต้องเดินหานะครับ รองเท้าไม่ได้มีร่วมรถใช่ไหม วันนี้ไม่ได้มีมาขายเลย อ๋อ อันนี้คือทั้งหมดนี่คือเป็นรถหมดเลย อ๋อ
โอ้ย งานเข้านะครับผม รองเท้าไม่เอามาลดนะฮะ ตายแล้วจุดประสงค์หลักพัง โอ้ย ไม่เป็นไร ยังมีของอย่างอื่นอยู่ที่อยากได้ เอานะ กลับไปใหม่ เรื่อง ไม่รับบัตรเครดิต ผมก็ไม่มีเงินสดด้วย ต้องเดินหาตู้กดตังค์อีก โอเคเรากดตังค์แล้วเราเข้าไปเลยกันต่อนะครับ Yeah.
โอเค ของเราก็เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะกลับไปเปิดให้ดูว่าเราได้อะไรกันมาบ้าง สมราคา เราขออนุญาตกลับก่อนนะจ๊ะได้แล้วพอดีต้องรีบกลับไม่ได้เอาหน้ากากมานะ ไม่รู้คนไหนมาจากไหนมั่งก็ไม่รู้ บาย เชียว นะเอายัง
เอานานแล้ว
เอาละครับ เราจะมาเปิดไอ้ ถุงเนี่ยที่เราซื้อมาจากร้าน สวาปไม่รู้ว่าชื่อร้านเรียกถูกเปล่าเขาไม่ได้ถามผมเหมือนกัน แกะเลยดีกว่า คือตอนแรกต้นหัวคลิปก็พูดไว้ว่าจะไปเอาอะไรนะรองเท้าใช่ปะ
ใช่
รองเท้าจอแดนวันจอแดน ก็ไม่ได้ ไม่ลด ไม่ว่าไม่ได้เอามาขาย สรุปเนี่ยได้นี้ปลอบใจมาดูให้เราได้อะไรมามั่ง แกะก่อน นี่ ข้อมือ อ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไรอ่ะ ไว้ก่อนแต่สวยดีคิดมาก มีสองลายได้นี้ลายแรกมาแล้ว นี่ลายสอง นี่ มันคนละลายนะหนูแกะให้ดู หรือไม่ต้องดี เดี๋ยวแกะดีกว่า สองอย่างแล้ว ราคาเต็มเท่าไหร่อ่ะ พันกว่าหรือเกือบพันไม่รู้อ่ะแต่ซื้อมาราคาลด ต่อไปก็ เสื้อ แชมเปี้ยน
ว้าว
แชมเปี้ยน แบรนด์นี้ชอบอยู่ อันสุดท้ายแล้ว เพราะเราเอางบประมาณไปน้อยนะ แชมเปี้ยนเหมือนกัน กางเกง สุดๆผ้าดีสุด
ลดราคาเปล่า
ๆลดหมด
เหลือเท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะเหลือเท่าไหร่ไม่รู้แต่รวมๆไม่ถึง 5,000 ซื้อมาเนี่ยไม่ถึง 5,000 จะไปเอารองเท้าได้เสื้อผ้า ก็โอเค
ไหน ลองแกะสิ
เอ๊ะ จะไปตัดเสียงอันรถนี้ได้ยังไงดิ แกะไหม
แกะแกะ
แกะดีกว่า มันเป็นเหมือนซื้อมาสองอันเผื่อใส่คู่ แต่นั้นแต่ เขาบอกไปเปลี่ยนอันใหม่ให้นะ แต่อันโชว์กับอันใหม่ไม่ต่างกันเลย <laughs> ยอกยอกยอก
อ้าว
เดี๋ยวลงไปเนี่ยเจ้าของร้านเห็นเนี่ยโดนไหมเนี่ย แต่ถามเขาแล้วเขาบอกลงได้นะ ถ่ายได้ อีกอันนึง คิดมากเหมือนกัน เฮ้ย ทำไมของโชว์มันใหญ่กว่านี้วะ
มันเลื่อนได้
เหรอ
ใช่ใช่
ใส่สองอันเลยเจ๋งกว่านะ คนเดียวสองอัน
หา
นะ โอเค แต่ใจอยากได้รองเท้ามากกว่า ไม่เป็นไร งานหน้ายังมี มาดูต่อไป EP ต่อไปเราจะได้รองเท้าไหม Air Jordan 1 ปึ๊บ ไปเจอกัน EP หน้า นี่ลืมอันนึง จากร้านนี้เลย สุพรีม เย่ ชอบมันผ้าไหมพรมเลย เท่านี้แหละหมดแล้ว